สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะที่คอยติดตามแอดมินและคอยให้กำลังใจนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แอดมินก็เป็นสูตรคำนวณนะคะแนวทางก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ งวดก่อนนะคะพี่น้องแอดมินให้หกกับศูนย์นะคะเด่นนะคะ โคตร เกินไปเกินปุยมุยนะคะพี่น้อง แม่นะคะ ให้หกนี่ดีนะมาตัวแปลงร่างให้นะคะเก้าสองเนี่ย ให้เด่นศูนย์นะคะเจาะไม่เข้านะไม่เอาศูนย์สองนะคะดูพี่น้องเสียดายมากเลยนะคะ แต่ก็ถือว่าไม่หลุดนะคะมาแปลงร่างเนาะเพราะว่าตัว ถามว่าน้อยไหมตัวเลขก็เยอะนะคะแต่ว่าตัวเลขที่น้อยก็คือมาอยู่สูตรวัดใจนะคะสูตรนี้ตัวเลขน้อยมากนะคะตัวนี้มาตัวเด่นตัวเน้นตัวชอบให้นะคะสำหรับท่านใดอยากรับชมแนวทางนะคะหรือจะรอสูตรวัดใจนะคะสูตรวัดใจนี้ตัวเลขก็คือน้อยมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสายวิ่งนะคะขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะ แอดมินมาทำงานด้วยนะคะอาจจะมีเสียงรบกวนนะคะต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะบางทีลูกค้าเข้าร้านนะคะแอดมินก็ต้องไป อันนี้เนาะไป ลูกค้าด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งคือถ้าเราไม่ทำงานหลักนะคะพี่น้อง บอสไล่เราออกแน่ๆนะคะหัวหน้าจะไล่เราออกนะกินแกบกันพอดีนะคะเพราะว่าแอดมินก็ งานรองก็คือยังไม่ผ่านนะอันนี้ ถ้ามีพี่โคเข้ามาปุ๊บนี่แสดงว่าผ่านนะคะเมื่อไหร่ที่มีพี่โคมานะคะแอดมินจะแจ้งให้นะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะทำมากี่เดือนแล้วพี่น้องน่าจะห้าหกเดือนแล้วนะคะแต่ว่า <laughs> ยังไม่ผ่านเลยนะคะก็ช่วยเป็นแรงและกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีสอง หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด นะคะแล้วก็จะมีห้านะคะ เด่นนะคะแอดมินให้เด่นหนึ่งกับสามนะคะเด่นหนึ่งและเด่นสามนะคะ เด่นหนึ่งนะคะก็จะมี หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดนะคะ ส่วนเด่นสามนะคะก็จะมี สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ดนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมีห้าหนึ่ง หกศูนย์ สองห้า หกห้านะคะ สี่เจ็ด ห้าศูนย์นะคะ แต่แอดมินขออนุญาตแปลงร่างนะคะ เดี๋ยวแถมอีกคู่หนึ่งนะพี่น้อง แถมอีกคู่หนึ่งนะคะ แถมคู่หนึ่งเนาะ อันนี้คือแถมนะพี่น้อง อืม สำหรับกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล ก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า นะคะ ตัวเลขนะคะ ใครอยากได้น้อยนะคะ ต้องรอสูตรวัดใจนะคะ ตัวเลขน้อยจริงๆนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง ผุ่นปากกาสีเดียวกัน <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเงินหลายนะคะ แล้วก็จะเป็น หกศูนย์ เก้าศูนย์ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น สี่ เจ็ด นะ ที่แอดมินชอบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คู่นะคะ สำหรับท่านใดนะคะ อยากเข้าห้องฟรีนะคะ แอดมินก็วางไว้ให้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้าไปนะคะ แล้วก็บอกว่ามาจากน้องโมนะคะ น้องโมนะ ท่านก็จะได้รับฟรีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในโปรนะคะ สำหรับ ท่านแรกที่เข้าไปนะคะ แล้วก็บอกว่ามาจากน้องโมนะคะ ก็จะมีห้องฟรีให้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า